สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอหนองแสงนะคะ นั่นก็คือน้ำตกธารงามค่ะ
ก่อนที่ลงไปเราต้องลงทะเบียนก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัย
นี่นะคะทางเดินถึงจะไกลหน่อยแต่เราต้องสู้ค่ะ นี่นะคะน้ำตกชั้นข้างล่าง แต่เราจะไปชั้นข้างบนค่ะ เพราะเราอยากได้วิวสวยๆให้คุณครูวิรุธ นี่ค่ะถึงแล้วแต่ข้างล่างก็มีนะคะ แต่เราจะเดินขึ้นไปอีกค่ะเพื่อวิวที่สวยที่สุด ไปค่ะทางลึกลับ ตามมาเพื่อนๆ
ตอนนี้นะคะก็ถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ นะคะ ไม่ค่อยมีผู้คนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะ มาละ
พวกเราขอจบการนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะไปเล่นน้ำก่อนนะเตง